สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึง Taming Master Pet Guardian ว่าทำยังไงให้เพชรเราได้เกรดสูงๆนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกตัวนะครับ โดยที่ปกติเราก็เข้าไปที่เพชรนะครับตรงนี้อ่าคราวนี้เนี่ยเราก็ไปฟักไข่นะครับ โดยที่ใน hatch เนี่ยมันจะมีตัว สอง แบบนะครับ ตัวปกติแบบนี้ที่เราได้กันทั่วไปเนาะตามด่านหรือได้จากกล่อง หรือได้จากอะไรก็ตามครับ กับอีกแบบหนึ่งคือที่เพิ่งเราได้ quest มาใหม่นะครับ ก็จะได้ตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีคำว่า bound bound เนี่ยก็คือไม่สามารถซื้อขายกันได้นะครับ อัพได้แค่ตัวเรา แต่โดย default ตัว bound เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวดีจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้ select ได้นะครับ ต้องใช้ use อย่างเดียวครับ อันนี้ผมกดเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าอัพยังไงนะครับ อันนี้ตัวบาวไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัววันนี้ที่จะโชว์เป็นตัวธาตุลมนะครับ เพราะว่าธาตุลมผมมีทั้งตัว wolf ตัว dog ตัวมีที่ที่เป็นจิ้งจอกนะครับ เต่าแล้วก็เป็นนกนะครับ หลักๆผมดูตัว wolf ก่อนเลยนะครับ วิธีการเราทำได้ สอง แบบนะครับ ก็ฟักก็คือใช้ use ปกติก็คือฟักไข่ธรรมดา หรือ select เลย select ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้หัวใจนี้หรือหัวใจนี้ ในการฟักครั้งนี้ โดยที่พอฟักเสร็จเนี่ย มันก็จะเลือกได้เลยว่าจะเอากี่ตัวนะ พอดีผมมีหลายตัวเนาะ ผมยกตัวอย่างเอาห้าตัวก่อน สังเกตดูมันใช้ ยี่สิบห้า เลย เพราะมันเหมือนเรา rebirth ห้าครั้งในทันที แล้วก็ข้างล่างนี้คือติ๊กหมายถึงว่าถ้าได้ตัวที่ไม่ดีเนี่ย ต่ำกว่ามาตรฐาน มันจะ auto release ให้ auto release ก็จริงๆ มันก็ทำให้กลายเป็นวัตถุดิบกลับมา แต่ว่าเราไม่เอานะครับ เพราะว่าเราสามารถไปลุ้นในเลเวลถัดไปของมันได้ ผมจะแสดงให้ดูก็คือสมมุติฟักมา ห้า ตัว ได้มา ห้า ตัวแล้วครับ อันนี้คือมันเห็นไหมครับว่า rebirth มันเหลือศูนย์แล้ว เพราะว่ามันใช้ rebirth ไปเลยทั้งหมด แล้วก็เลือก status ที่ดีที่สุดมาให้เราเลยครับ แต่เราไม่ทิ้งตัวที่ไม่ดีออกไปอยู่ดี ฉะนั้นเราจะได้มาทั้ง ห้า ตัวนะครับ กลับไปดูตรงนี้ครับ โอเค อ่า นี่นะครับ อันนี้พอดีผมมีตัวอื่นๆค้างอยู่ด้วย สังเกตดูง่ายๆ ถ้าเป็นตัวเดิมๆที่ผมฟักไข่ธรรมดา rebirth จะเป็น ห้า เนาะ แต่ถ้าใช้วิธีการเมื่อกี้ rebirth จะเป็นศูนย์แบบนี้ครับ โอเค ซึ่งมันดียังไง ดีตรงที่เราไม่ต้องมา rebirth ใหม่ให้เสียเวลาเนาะ แล้วเราก็สามารถที่จะ level up แบบนี้ เพื่อให้เลเวลมันเต็มนะครับ เต็มร้อย แล้วก็ evo ได้เลย สังเกตดูวิธีการดูง่ายๆครับ ถ้ามันเป็น A บวก ปกติเท่าที่ผมสังเกตมันจะเป็นบวกลบหนึ่งนะครับ ก็คือพอเรา evo ไปแล้วเนี่ยในร่างนี้ร่าง rare เนี่ยจะเป็น A หรือถ้าใครโชคดีก็จะได้เป็น A บวกบวกเลยนะครับ หรือโดย default เนี่ยก็จะได้เป็น A บวกนั่นแหละเรา evo ไปครับ status ใน rare สังเกตดูเราได้แบบนี้ คราวนี้เนี่ยใน rare เนี่ยเราสามารถ rebirth ได้อีก ห้า ครั้งนะครับ อันนี้ที่ผมบอกว่าผมไม่ให้มัน release เพราะว่าผมจะเอามาลุ้นในเลเวลถัดไปแบบนี้นะครับ โอเค เรา rebirth ต่อเนาะวิธีการ rebirth ก็กดเลือกหัวใจแล้วแต่เราจะเอาอันไหนนะครับ อันนี้ก็จะดีกว่า แต่ว่าผมเรียกปกติแล้วกัน select มา rebirth ครั้งแรกนะครับปึ๊บวิธีการดูง่ายๆเลย เห็นไหมครับว่า หนึ่ง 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 สี่ ก็คือลบไป ทางนี้ หนึ่ง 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 เก้า นะครับ อันนี้ดูก็รู้ว่าอันนี้ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่เอาอันขวานะครับ เรา rebirth อีกครั้งกดตรงกลาง again เลยครับปึ๊บ อันนี้ก็แย่เหมือนเดิมนะครับ กดอีกทีครับ สอง หนึ่ง สาม อันนี้ เจ็ด ก็แย่เหมือนเดิม again อันนี้สังเกตดู สอง หนึ่ง หนึ่ง ดีกว่าฝั่งซ้ายแน่นอน เพราะฉะนั้นเรา confirm นะครับ เราเอา เสร็จแล้วเรา rebirth อีกทีหนึ่งเพื่อดูว่าเผื่อลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ มันเหลือครั้งสุดท้าย โอเค ได้ status ไม่ดี ได้ status ไม่ดีแบบนี้เรา cancel นะครับ เราไม่เอา โอเค เสร็จแล้วเนี่ย status นี้คืออะไร เรา level up เราก็มาลุ้นกันอีกครับ เพราะว่าจริงๆ การ level up เนี่ย ถึงแม้จะ stat เท่ากัน โอกาสที่มันจะได้แบบข้างบนนี้เท่ากันก็มีมีบ้าง มันก็มีทั้งมากกว่าและน้อยกว่านะครับ เหมือนลุ้นโชคกันนะครับ โอเค อันนี้เรา up ไปก่อน โอเค เมื่อกี้ A บวก เราได้เป็น A บวกบวกแล้วครับ แสดงว่าดีขึ้นแล้วเนาะ จาก A บวกบวก เราบอกว่า เอ้ย เรา up ไปอีก ซึ่งตัวนี้มันจะดีนะครับ ตัวนี้มันจะดีตรงที่มันจะมีทุกเลเวลทุก stat เลย ก็คือเป็น Common Rare Unique Heroic Legend มันเป็นทุก step เลย เพราะฉะนั้นเราสามารถลุ้นได้ในทุก step แต่ว่าใช้ Rebirth Stone ทีละ ห้า ห้า นะครับ แต่ละ step บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะอันนี้แล้วแต่ แต่ผมชอบนะครับ สมมุติ A บวกบวก แสดงว่าตรงนี้มีโอกาสเป็นทั้ง A บวกบวก A บวก และ S เลยนะครับ แต่ถ้าดูคร่าวๆแบบนี้ก็น่าจะเป็น A บวกบวกนะครับ เดาๆเอาโอเค เรา rebirth นะครับ rebirth กดอีกที อันนี้แย่ลงนะครับ ไม่เอา again อันนี้แย่ลงไม่เอา นี้แย่ลงไม่เอา อันนี้แย่ลงไม่เอา โอเค ไม่เอานะครับ แสดงว่าเราจะได้ A บวกบวกหรือ A บวกนี่ครับ อันนี้แสดงว่าแย่ลงนะครับ ตามที่ผมบอก อันนี้ถือว่าโชคร้ายไป มาลุ้นอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ผมจะแสดงให้ดูว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับ นี่ A บวกนะครับ Evo มาปึ๊บ โอเค Rebirth อันนี้ไปเร็วๆเลยนะครับ อันนี้คราวนี้เราจะเริ่มงงแล้วว่า เอ้ย แบบนี้มันยังไงดีนะ วิธีการนับที่ผมนับง่ายๆนะครับ ข้างบน Attack Defense แล้วก็ Speed ประมาณการคือคูณสามนะครับ ส่วนข้างล่าง เอช พี ก็ตรงๆเลยครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ลบสาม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  สามสี่สิบสองลบสิบสองนะครับ ทางนี้สาม สาม ก็คือลบหกแล้วก็อีกลบเจ็ดเพราะฉะนั้นอันนี้ลบสิบสามเพราะฉะนั้นทางนี้แย่กว่านะครับ เราไม่เอาเรา again อีกทีครับ โอเค again นะครับ อันนี้สาม สาม สี่ อันนี้สิบนะครับ ทางนี้ลบสิบสองทางนี้ลบสิบเพราะฉะนั้นเราเอานะครับ confirm มา rebirth อีกที อันนี้แย่กว่าแน่ๆครับ cancel ไปเนาะ level up มา A บวกนะครับ โอเค ยังถือว่ายังไม่ดี เรา rebirth ไปใหม่ โอเค อันนี้แย่ลงแน่ๆ แย่ลงแน่ๆ ผมว่าจะไปเร็วหน่อยนะครับ อันนี้ต้องตัดสินใจถึงจะหยุดให้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา โอเค นี้ cancel เนาะ เราเรียกว่า A บวกเหมือนเดิมนะครับ Evo มา โอเค มาลุ้นสีม่วงกัน อันนี้แย่ลงแน่ๆ มีลบสิบเจ็ดตรงนี้นะครับ เรา again อันนี้สาม สี่ สิบสอง สิบหก ลบสิบหกนะครับ อันนี้สาม สี่ สิบสอง แต่ว่ามีอันนี้เป็นยี่สิบเอ็ดเพราะนั้นเราเอาอันใหม่นะครับ rebirth อีกทีหนึ่ง อันนี้แย่ลงแน่ๆครับ again เนาะสาม สาม เก้า เก้า สอง สิบแปด สาม สี่ สิบสอง สิบหก ไม่เอาครับ โอเค Evo มา A บวกนะครับ ตัวนี้ดูดีนะครับ โอเค level up ปุ๊บ A บวกเนาะ โอเค Evo มา โอเค ได้แบบนี้ดู โอเค ดูแบบนี้ดูดีนะครับ เรา rebirth เนาะ อันนี้แย่ลงแน่ๆเนาะ แย่ลงแน่ๆ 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 ผ่านไป ไม่เอา level up โอเค A บวกบวกครับ เพิ่มจากเมื่อกี้ที่เป็น A บวกนะครับ โอเค Evo มา อันนี้ โอเค ดูดีเนาะ Rebirth ไป นี้แย่ลงแน่ๆนะครับ แย่ลงแน่ๆ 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 เมื่อกี้ A บวกบวกจะได้อะไร A บวกบวก เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมข้ามไปตอนที่ได้ตัว S เลยแล้วกันนะครับ โดยที่ดูจากหน้าจอตอนนี้ได้ครับว่าแต่ละตัวได้เกรดอะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้ลบหนึ่งนะครับ ไปต่อครับ โอ้เหมือนนันนี้ได้ถอยลงนะไม่ดี ไม่เป็นไร Evo ไปลุ้นกันไป นี่ครับดีขึ้นแล้วนะครับ รับมาก่อน save ไว้อันนี้แย่ลงไม่เอานะครับ ไม่เอาครับ level up มา A บวกมาแล้วครับ ไปโอ้ตัวนี้ดีเลยครับ ลบเหลือลบแค่หกนะครับ โอเค confirm มา Rebirth นี้แย่ลงไม่เอานะครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ ไม่เอานะครับ ไป ได้ S มาแล้วครับ มาแล้ว โอเค อันนี้พอได้ S แล้ว แล้วแต่จะลุ้นต่อไหมนะครับ เพราะว่าถ้า S แล้วเนี่ย ขึ้นไปอีกเลเวลเหมือนที่ผมบอกมีทั้งขึ้นและลงนะครับ อาจจะลดลงมาเหลือ A บวกบวกก็ได้ หรืออาจจะขึ้นไปเป็น S บวก แต่โดย default ปกติจะได้ S เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ Evo ไป ผมลุ้นให้ดูครับ โอเค เรา assume ว่าอันนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็น A บวกบวกถึง S บวกนะครับ แต่ถ้าดูตรงนี้ก็น่าจะเป็น S เฉยๆเนาะ Rebirth ไป ไม่ดี ไม่ดี อันนี้ อันนี้บวกสามนะครับ แล้วลบแปด แสดงว่ามันลบห้านะครับ อันนี้ลบหมดเลยไม่ดีแน่ๆ โอเค ไปนะครับ ไปต่อครับ นี้แย่ลง เอามาลุ้นกันครับว่าจะได้ S เหมือนเดิมหรือ A บวกบวกหรือ S บวกนะครับ อ่า ได้ S เหมือนเดิมครับ อันนี้ อันนี้ถ้าใครอยากจะขาย S เนี่ย จริงๆก็มีคนซื้อนะครับ หรือถ้าใครได้ S บวก S บวกบวกเนี่ย ราคายิ่งสูงครับ หรือถ้าใครบอกว่า เอ้ย จะลุ้นเอาเป็นตัว Legend เลย แล้วได้ S คนโอกาสซื้อจะเยอะกว่า ราคาจะแพงกว่า ก็ลุ้นต่อได้ครับ Evo ต่อ แต่ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค คราวนี้เราจะไม่ให้ดูตัวที่มันเป็นบาวติดตัวเรานะครับ ที่เมื่อกี้ผมเพิ่งกดรับมาเนาะ ก็คือนี้ครับ ตัวนี้นะครับ มีบาวอย่างนี้ บาวนี้โอกาสที่มันจะได้ตัวดีจะเยอะกว่านะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ Rebirth ไป มันจะ default เนาะ ห้ามเราใช้หินอื่นนอกจากตัวธรรมดาเลย เลือกมาครับ กด Rebirth ปุ๊บ เห็นไหมครับ ดีขึ้นแล้วแน่ๆ อ่า รับมา Rebirth อีกที กดโอเค อันเนี้ยบวกสามลบสามเท่าเดิมนะครับ เพราะนั้นลบสอง อันนี้บวกสามบวกหนึ่งบวกสี่แต่ลบหก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยลบสองเท่ากันเลย โอ้ เอาไหนดี เอา เอาอันขวาแล้วกันครับ เอาเนาะ rebirth ไป โอเค rebirth อีกทีนะครับ โอ้ อันนี้ดีมากเลย เห็นไหมครับ บอกแล้วถ้าเป็นตัวบาวมันจะให้เปอร์เซ็นต์เราได้ดีกว่าเยอะๆเลย นี้บวกไปเยอะเลย โอเค รับเลยนะครับ รับก่อนนะ ถ้ากด again มันหายไปนะครับ ต้องรับไว้ก่อน แล้วค่อยมาลุ้นอีกทีหนึ่งโอเค โอเค อันนี้แย่ลงไม่เอา แย่ลงแล้ว อันนี้แสดงว่านี้เยอะสุดของมันแล้ว ไม่เอา cancel ไปนะครับ evo ไป โอเคครับ S บวกมาเลยครับ ตั้งแต่สีม่วงเนาะ โอเคครับ อันนี้คือหลักการเล่นคร่าวๆนะครับ ในการเลือกตัวแล้วก็ทำตัวให้ดีนะครับ ส่วนหินที่ใช้ในการ rebirth นะครับ ก็โดยปกติเนี่ยเราก็จะได้จาก quest ต่างๆอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำผมจะซื้อจากโทเค็นตรงนี้นะครับ ใน store เนาะโทเค็นยอมเสีย soul stone ซื้อนะครับ ได้วันละ ห้าสิบ เม็ดนะครับ เพื่อเอาไปทำตัว S หรือ S บวกหรือ S บวกบวกแล้วไปขายในตลาดนะครับ เพราะว่าในตลาดเนี่ยถ้าผมไปโชว์ให้ดูเนาะในโอเค ในตลาดเนี่ย ถ้าผมไปโชว์ให้ดูเนาะสังเกตดูถ้า search เอานะครับ ตั้งแต่ S ขึ้นไปเนาะทุกๆเลเวลเลย ทุกๆธาตุก็ถ้าเป็น S นะครับ เห็นไหมครับ ขายกันหมื่นสองหมื่น S บวกสี่แสน S บวกสามแสน S หกหมื่นนี่ S บวกบวกขายห้าล้านครับ นี้แล้วแต่จริงๆไม่ใช่ว่าเอาแค่เกรดนี้นะครับ มันอยู่ที่ตัวตรงนี้หายากไหม ถ้าอย่างตัวแบบนี้ตัว Beast เนี่ย S บวกบวกก็อาจอาจจะไม่ถึงห้าล้านนะครับ คนอาจจะไม่ซื้อ แต่ถ้าเป็นแบบตัวหายากๆแล้ว S บวกบวกเนี่ยห้าล้าน ขายได้แน่ๆครับ แน่นอนโอเค S บวกอย่างนี้ขายแสนหนึ่ง S ขายสี่หมื่นเห็นไหมครับ ราคามันจะต่างกับตัวปกตินะครับ ถ้าลอง search ปกติแบบตัวธรรมดาเนาะนี่เห็นไหมครับ Common Common ขายกันหลักร้อย ถ้าเป็นแบบไม่มีเกรดหรือเกรดถูกๆ Legend เนี่ยขายกัน B บวกอย่างเงี้ยขายกัน สองหมื่นเองครับ Legend ก็ตาม B บวกขาย สองหมื่น A A บวกขาย สองหมื่น ไม่ไม่ถึงหลักแสนหลักล้านนะครับ ก็ แล้วแต่ว่าใครจะขายราคาเท่าไหร่เนาะแต่ว่าโดย default ก็จะประมาณนี้ครับ สังเกตดูว่าเกรดตรงนี้ถ้าได้ยิ่งเยอะยิ่งดีครับงั้นวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ